พฤติกรรมมันก่อนเพราะว่ามันลงได้หมาเจ้าขอนมันยังไต่หมาเจ้าจะเบิ่งมันก่อน
ครับ มาหอดแล้วครับ น้องคำแก้วมาหอดแล้ว
กำลังเถียงกันค่ะ
กำลังมาหอด ขับรถ160ครับ
โอ้ย
<laughs> ขับรถไว้ขนาด160
เบิ่งผู้กว้างแวะย่านแวะเจ็บ
<laughs> มาแล้วครับนี่ครับกำลังเฮอลูกไหมครับเฮอลูกสาวไหมลูกชายไหม
ผู้กองแพะแม่
ธรรมดาครับ
แม่กองแพะแม่ย่านลูกเจ็บแม่เอาเสือก ว่างใส่หัวซื่อๆพุ่นน่ะ
ครับ กลับมา จัดการมันก่อนครับให้
ส่งไอ้สายของมาอยู่แต่ว่าเพิ่นลืมพุดตอนลงเนาะ
พั
มันมีหลวมข้อซะติ
กไว้
ก็เอาไปเหลือละพ่อมันยังลงได้
จังหน่อยกันก่อนก็ได้ครับ
เออแล้วแต่
อยู่
มันยัง เมารถอยู่มาไกล
พอรอบอกว่าพร้อมจะดู พร้อมแล้วพอรอว่า
พร้อมแล้วก็เอาลงมาติ
ก็ รอลงง่ายอยู่ก็รอนะเพราะว่าเฮาจับเอาก็อยู่
จับเอาก็อยู่
เนาะแต่ว่าคำแก้วนี่
เด้ยพอรอแม่
มันใหญ่เนาะมันหนัก
เปิดประตูก่อนเปิดประตูก่อนลูก
บ่ต้องคล้องก็ได้หมูคำแก้วนะอะ หมูนี่
แม่ถ่ายคลิปค่ะแม่ถ่ายคลิปมาหลุน
มาเลยก็รอลงมาเลย
รอมา
เร็ว
หามหาม
หำหำมาสั่น
หามมา หามหามหาม
หำหำ
มาหาม
เฮ้ย
มาเนี่ยเร็ว
ละ
อุ้มไม่ได้บ่อุ้มไม่ได้บ่
ละ มันเด็กมันอยู่ตีนไม่กล้าว่ะ
จับเลยจับ
โอ้ย
จับ
ลงเลย
เอาค่ะค่ะกินค่ะ
เดิน
โอ้ยตีนข้าแม่
เจ็บเลย เจ็บแล้วบ่หาม
เจ็บแล้วบ่หำไป
ไปหาม ไปหาม
พอรอว่าเฮ็ดกูก็ยังจังซี่วะ
ไป
บ่เคย
ไป
พอรอว่าอีพ่อเคยแบบนี้พ่อ
เจ็บบ่ เจ็บตีนบ่ ไป
บ่ได้ถ้ารุ่นมันต้องครับวิธีจับแพ้
นี่จะไป
มาจับเลย
เฮ้ยไอไป
เมารถ
เหนื่อยอยู่ มาแล้วรอไปเข้าบ้านเข้าบ้านบ้านใหม่แล้ว เร็ว
ปิดบ่ประตู
บิดแล้ว
มา
ไปไปไป
ไปเขารอเข้าบ้านแล้ว
มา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 
ไปไป
มามามาเร็วมามา
ไปไป
มาเร็วมาเร็วหาแม่มา
ก็รอ
มามาลงมา
ปล่อยมันดู
มา
บ่อยมันลงผู้สาว
ปล่อยมันดู
มาเร็วมา
มันจะไปใช้
มายังมาปิดประตูอย่าปล่อยเลย เขาอุ้มรถอย่ามันไปแม่ มามาลงมา มามา
กินยะแท้มึง
เออ โอ้ย ก็แมนค่ะนั่นแหละ
อืม
อันนี้ลูกเข้าเขาอุ้มเอาเนาะพอเนาะ ลูกสร้างว่าอุ้มเอาแล้วลูกไปลูกมันเนี่ย
เรียบร้อยเฮา
ไปถามลุงคำแก้วแล้วเขา
ขอกแล้ว
ไปทาเปิดข้อ ไปมาเข้าไปลูกไปเข้าไป ไปไปลูกไปไปไป
ครับถึงคิวคำแก้วล่ะ เอาลงในอยสิเอาลงได้บ่ในคำแก้วนะ น้อยบ่
เลียวเบิ่งแท้ เดี๋ยวดูมองดู มองดูไรทางลง เงี่ยหูฟัง
คือหน่อยแท้
น้อยเนาะ
ลมขวาเลย ข้าเป่าอย่างนี้ เหนียงเหนียง ตัวนี้มันเหนียง
เออ ได้ครับถึงคิวครับแก้วแล้วมาครับแก้วมามามาลูกหลา มาอยู่เฮือนใหม่ มาอยู่เฮือนใหม่หนู ครับแก้วนะ มาเลย แก้วนะมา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  ไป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 อยู่เฮือนใหม่ไป มาเลย มาเลยมา แก้วมา มาเลยมาเลย มาเลย มาเลยมาเลย มาเลยมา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  มา ทุ่มจุ่มพี่งายใช่ไหม
สมไง
อุ้ยอุ้ย
ลงมาลงมาเร็ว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  เจ้าก็ลงมาหน่อย
มาเลย
นี่นี่นี่เร็วเร็ว
มาเลย มาเลย
ลงเดินเดินเดินคำแก้วเดินเดิน เดินไม้เร็วเร็ว
เบรกเวลาปีนึง
โอ้ยอย่าโดดอย่าโดดอย่าโดด
ยังมา
มันจะตกมั้ง
เร็วเร็วเร็วสะ
ซื้อเมียเนี่ย
ไม่พอเนาะ
ซื้อเมียก็ได้
เออก็ได้